Welcome to Max Muay Thai. Get ready for world-class action from start to finish.
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การถ่ายทอดสด Max Muay Thai ความมันระดับโลก และขอเชิญพบกับ 2 หนุ่ม 2 มุม กับ 2 พิธีกรระดับโลกภูมิ Max Muay Thai และเบียร์ Max Muay Thai
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Ladies and gentlemen, it's time!
สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ได้เวลาแล้วสำหรับรายการมวยรายการโปรดของคุณ ต้องบอกนะว่าช่วงนี้กระแสของเราโด่งดังจริง ๆ ไม่ว่าไปที่ไหนนะครับ มีแฟนคลับเข้ามาทักตลอดเวลาเลย แต่สาวๆตัวขาวๆไม่เคยทักเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายวัยกลางคนนะครับ
ไอ้สาวๆก็มาทักผมอยู่เรื่อยนะ
เอาเหรอ
จริง
ก็สถานที่ที่คุณไปมันก็เต็มไปด้วยสาวๆเท่านั้นแหละ
ไอ้ใจเย็นใจเย็น
เราจะไม่เล่นมุกพวกนี้นะครับผม อย่างไรก็ตามถ้าคุณรักเราเรารักคุณครับ ขอบคุณมากที่มีใจรัก muaythai ไว้ข้างในจิตใจของคุณ วันนี้เช่นเคยเลย ผมขอสัญญา เรามาเกี่ยวก้อยกันเลยดีกว่า ถ้ามวยไม่มัน ผมยอมให้คุณผู้ชมเนี่ยมาที่ Max Muay Thai Stadium pattaya แล้วเอาส้นเท้าถีบหน้าคุณเบียร์เลยครับผม ผมรักคุณเบียร์มาก
ขอบคุณครับพี่
ครับผม เพราะฉะนั้นเช่นเคยนะครับ ไม่เล่นนำทำเพลงแล้ว ขอต้อนรับเข้าสู่ความมันระดับโลก ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่เรตติ้งเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ขอต้อนรับเข้าสู่8 Max Muay Thai
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Max Muay Thai Stadium, Pattaya. Once again, you are now witnessing an extreme Muay Thai live broadcasting on Channel 8. This is Max Muay Thai. I'm your host tonight, Beer Max, and this is Boom Max Muay Thai.
2.5 hours of live broadcast, pure and utter hardcore Muay Thai action coming your way. We have got fighters from five countries across the world tonight, including Thailand, Japan, France, Uzbekistan, and Russia.
รับค่ำคืนนี้ครับศึก Max Ultimate ยอดนักชกไทยปะทะยอดฝีมือจากทั่วทุกมุมโลกในค่ำคืนนี้เรามียอดนักชกจากประเทศญี่ปุ่น ฝรั่งเศส อุซเบกิสถาน และประเทศรัสเซียครับ
คู่เอกของเราในค่ำคืนนี้นะครับ ไทยปะทะกับนักรบจากอาทิอุทัยนั่นเอง เรียกว่าเป็นซามูไรนะครับจากเกาะญี่ปุ่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่า วันนี้งานหนักสำหรับซามูไรของเรานะครับ เพราะว่านักชกในฝ่ายไทยของเรานั้น เป็น champion มีดีกรีแชมป์มวยตัดเชือกด้วยในรุ่น 61 กิโลกรัมครับ
แต่ก็เรียกว่าสูสีกันนะครับ เพราะว่านักชกทั้งคู่เป็นนักชกสายเดินลุยทั้งคู่ครับ บุญมากเพชรอาศิระหรือฉายา มนุษย์หินเมืองขอนแก่นนะครับ จะปะทะกับซึบาสะมัตสึโมโตะ เรียกว่าคู่นี้น่าจับตามอง เพราะว่าบุญมากเพชรอาศิรานี่ฉายามนุษย์หินก็จริง แต่เขาเดินชกอย่างกับซอมบี้
อย่างนั้นเลย
คือต่อให้เดินโดนต่อยโดนเตะยังไงก็เดินหน้าเข้าใส่คู่ต่อสู้อย่างเดียวเลยครับไม่เคยถอย
เหมือนเมายาชามาครับคุณผู้ชม
ยาชาครับ
ครับผมยาชาครับผม คู่ 6 นะครับงานนี้ Ladies and gentlemen, don't forget our main event coming up tonight, a samurai warrior from Japan taking on one of Thailand's great champion. That's coming up in the sixth. บุญมากเพชรอัศริยะ taking on ซึบาสะมัตสึโมโตะ คู่รองเอกของเราน่าสนใจเช่นกันนะครับคุณเบียร์
เอาละครับคู่รองเอกนะครับ thai ปะทะฝรั่งเศสนะครับ เรามียอดนักชกนะครับจากจังหวัดโคราชนะครับ ฟ้าสุระสอสอนวัดจะมาปะทะกับนักชกชาวฝรั่งเศส เควินเรนายีนะครับ คนนี้นี่มีดีกรีเป็นแชมป์ muay thai จากประเทศฝรั่งเศสมาด้วยครับ
วันนี้ก็เรียกว่าเป็นศึกแชมป์ปะทะแชมป์นะครับทั้งคู่เอกแล้วก็คู่รองเอกนั่นเองนะครับแน่นอนหนึ่งในเสน่ห์หลักสำหรับ max muaythai ของเรือกติกาโบนัสและซุปเปอร์โบนัสชกมันเอาโบนัสไป 5,000 ชกโคตรมันเอาซุปเปอร์โบนัสไป 10,000 บาทครับไม่เกี่ยวเลยนะว่าคุณจะแพ้หรือชนะขอให้คุณออกมาเรียกว่า แจกอาวุธหนักๆเดินหน้าบวกตลอดนะครับแพ้ไม่เป็นไรเราแจกเงินรางวัลให้คุณเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ entertainment value หรือว่าความสนุกสนานความตื่นเต้นของคนดูนั่นเอง
เอาละครับ ตอนนี้เราพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมามันกันต่อกับศึก muaythai ความมันระดับโลก8 Max มวยไทย คุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึก muaythai ความมันระดับโลก8 Max มวยไทย
สะใจ Ladies and gentlemen, let's get this party started. ถึงเวลานะครับที่เราจะมาเปิดความมันระเบิดความมันบนเวทีนี้ของเรานะครับคู่แรก our first fight tonight, a young Japanese samurai taking on a Thai warrior.
คู่แรกของรายการในค่ำคืนนี้ครับ thai ปะทะญี่ปุ่นครับ ในมุมน้ำเงินครับนักชกแดนซามูไรสังกัดค่ายเข้มมวยไทยยิมจังหวัดนครราชสีมา
ขึ้นชื่อว่าเข้มมวยไทยแน่นอนครับเจ้าของค่ายอยู่กับเราด้วยนะครับหนึ่งในนักชกที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ไทยขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเข้มด้วยครับ วันนี้มาหล่อๆเลยนะครับผม เป็นเจ้าของค่ายที่เมื่อไหร่ที่นักชกเนี่ยมาชกนะครับแกจะเข้ามาดูข้างสนามตลอดเลย
มาให้กำลังใจใช่ไหมครับ
อยากออกทีวีครับผม
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีรายการชกแล้วก็เลยอยากจะออกทีวีบ้าง
คุณอย่าไปแซวเขาเขาใส่ใจถ้าติวเข้มมาโดยเข้มนะครับผมรับประกันได้เลยวันนี้ซามูไรของเราไม่ใช่ของหมูอย่างแน่นอนนะครับ
เอาเข้าเรื่องกันดีกว่า
Ladies and gentlemen, introducing first our samurai warrior, 26 years of age, training at Kem Muay Thai Gym. He holds a professional record of 28 professional fights, 21 victories, and only 6 losses.
สถิติการชกครับชกมาแล้ว 28 fight ชนะ 21 fight แพ้แค่ 6 fight ครับ เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมน้ำเงิน จากประเทศญี่ปุ่น สังกัดค่ายเข้มมวยไทยยิมฮิโรโตชิ มุราตะ
ปรบมือดังดัง Ladies and gentlemen, introducing your samurai warrior, fighting out of Japan, 26 years of age, weighing at 61 kilogram, 175 centimeters tall. Put your hands together and welcome Hirotoshi Murata.
และคู่ต่อสู้เขาครับในมุมแดงนักชกจากอำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดค่ายชอชนาทิพย์จังหวัดชลบุรีวัย 22 ปีครับ
And his opponent tonight, ladies and gentlemen, a young Thai warrior, 22 years of age, training at Choshnatip Gym, representing Ubon Ratchathani. He is in red hot form, having just defeated one of Thailand's champion in Mo Puna, Nai Pon Kon Khon Kaen, in his last fight. Can he keep this momentum going? Let's find out.
สถิติการชกครับชกมาแล้ว 44 fight ชนะ 33 fight แพ้ 10 fight ครับ เราไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ขอเสียงต้อนรับนักชกในมุมแดง จากจังหวัดอุบลราชธานี ยอดฟ้า ชอชนาทิพย์
กำลังใจคนไทยดังๆหน่อย Ladies and gentlemen, introducing our Thai warrior, fighting out of the red corner tonight, 22 years of age, representing Ubon Ratchathani. Put your hands together and welcome Yodfa Chochanatip.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ 8 แม็ก muaythai นะครับ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายนครับ ช่อง 8 นั้นถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 19:20 น.จนถึงเวลา 21:50 น.นะครับ ณ max สเตเดียม pattaya ประเทศไทยแห่งนี้ครับ
นี่คือช่วงเวลาแห่งความสุขความมันความเร้าใจกับ 8 Max muaythai ครับเรตติ้งอันดับหนึ่งของประเทศสำหรับ muaythai 3 ยกเต็มรูปแบบครับถ่ายทอดไปมากกว่า 40 ประเทศทั่วโลกวันนี้ครับรวบรวมนักชก 4 ประเทศเจอกับนักชกไทยนำโดยญี่ปุ่นฝรั่งเศส อุซเบกิสถานและก็รัสเซียครับ
ครับและที่แน่นอนนะครับคู่เอกนำรายการนั้นพลาดไม่ได้เด็ดขาดครับบุญมากเพชรอาศิละนะครับโอ้โหต้องบอกว่านี่คือคนเหล็กเลยนะครับเจอกับซึบาสะมัตสึโมโตะครับจากค่ายชาญชัย muaythai ก่อนที่จะไปชมคู่เอกนะครับเรามีคู่แรกของรายการครับยอดฟ้าชอชนาทิพย์จากไทยนะครับ61 กิโลกรัมเจอกับฮิโรโตชิมูราตะ จากเข้มมวยไทยยิมประเทศญี่ปุ่นครับ
การันตีได้เลยครับนักชกจากแคมป์เข้มมวยไทยยิมครับที่จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนั่นเองครับปัจจุบันนักชกชาวซามูไรคนนี้ครับอายุ 26 ปีครับ พกส่วนสูง 175 เซนติเมตรมาครับสถิติ 2 ฟอร์มหลังที่ max muaythai ครับชนะ 1 แพ้ 1 ครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเข้มมวยไทยส่วนทางด้านมุมแดงครับยอดฟ้าชอชนาทิพย์ครับชื่อจริงนายอลงกรฝางคำครับจากอุบลราชธานี 22 ปีครับส่วนสูง 173 เซน
กรรมการผู้มาบนเวทีครับนี่ครับชมหน้าของกรรมการธนภัทรเสือแก้วนะครับส่วนให้คะแนน3ท่านนั้นมีประภัยประเทศ ธนวุฒิรังรองอนุสรณ์และก็พงศักดิ์แป้นละม่อมครับ
ต้องบอกว่ายอดฟ้านี่เคยมาฝากผลงานครับใน muaythai battle ครับศึกค่ายชนค่ายโดยการเอาชนะคะแนนแชมป์มภูวนามาครับ
โอ้ คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้ทางฝั่งของฮิโรโตชินั่นก็คือเข้ม ศิษย์สองพี่น้องนะครับส่วนทางฝั่งของยอดฟ้าชชนาทิพย์นั้นก็มีคุณวันใหม่ศิษย์อนะครับ นี่คืออดีตเจ้าของค่ายศิษย์อ นี่ครับชมหน้าของกรรมการธนภัทรเสือแก้วนะครับเป็นกรรมการยอดเยี่ยมของชมรมผู้สื่อข่าวกีฬามวย
เชื่อได้เลยว่าทุกคนย่อมรู้จักครับนักชกที่ยังมีลมหายใจอยู่อย่างเข้มศิษย์สองพี่น้องหรือว่าอดีตคือเข้มสอเพลินจิตครับ
ตำนานที่ยังมีลมหายใจครับ เอาละครับความมันความเร้าใจความสนุกของ8 max muaythai เริ่มต้นขึ้นแล้วครับตั้งแต่วินาทีนี้ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับ
ต้องบอกว่าฮิโรโตชิมูราตะนี่มีนักชกในค่ายเข้มมวยไทยยิมเนี่ยคอยปั้มคอยซ้อมให้อย่างยอดวิชาแสนสถานพีเคแสนชัยที่ไปซ้อมอยู่ที่นู่นด้วยครับ
โอ้ อ้าว
โอ้ตัวใหญ่ๆเก่งๆระดับประเทศทั้งนั้นครับ
เอาละครับขยับมา
โอ้โห
โอ้โห ศอกขวาแม่ยอดฟ้ากะเอาทีเดียวอยู่เลยครับ
มีอาวุธอันตรายแบบนี้ครับ โอ้โหมีศอกขวาสับมาถากแม่ ขวาสูงๆครับจากยอดฟ้า
โอ้โหเล่นงานนี่ หมายก้านคอทีเดียวครับโอ้แต่เจอหมัดนี่ครับยับและแทง ฮิโรโตชิ
อดีตเข้มนั้นเป็นมวยฝีมือจัดจ้านครับ IQ มวยล้ำเลิศเดี๋ยวดูลูกศิษย์จากประเทศญี่ปุ่นบ้างครับโอ้โหพยายามเน้นไปที่ต้นขาครับ เจาะไปที่ต้นขาซ้าย
นักชกเลือดซามูไรนั้นรู้ก็รู้กันอยู่นะครับว่าเรื่องของหัวจิตหัวใจนั้นเกินร้อยครับและที่ศีรษะตัดผมแล้วก็สลักไว้ว่าเข้มครับ
วันนี้เลยลูกพี่เลยต้องมาครับ พยายามจะมีตบด้วยฮุกซ้ายครับนี่ครับ
โอ้ย ยอดฟ้าแกไม่ล้อเล่นเลยครับดูครับขยับเข้าไปจอล่างก่อน
เขาบอกว่าหากชกกันมันแล้วก็สนุกสุดๆครับมีเงินรางวัลโบนัสแล้วก็ซุปเปอร์โบนัสรออยู่ 5,000 แล้วก็ 10,000 บาทครับ
ว้าว จังหวะของยอดฟ้าเวลาอยู่ข้างในนั้นแกพยายามจะตั้งแขนแล้วก็อาศัยช่วงจังหวะเพื่อที่จะไปชิดด้วยศอกนะครับ
โอ้ยตบด้วยซ้ายครับ ยอดฟ้าตามด้วยแข้งขวาสูงสูงอีกแล้วครับเตือนมาหลายครั้งแล้วนะครับสำหรับแข้งขวาของยอดฟ้าครับสาดสูงสูงหวังก้านคอครับ
ซ้ายอย่าตกนะครับนักชกจากแดนสมุไลซ้ายตกเมื่อไหร่และเป็นเรื่องครับ
พยายามวัดระยะครับด้วย แยบซ้ายครับยอดฟ้าแล้วก็ถีบนำเข้าไป โอ้โห อาวุธนักชกจากญี่ปุ่นก็แรงไม่แพ้กันเหมือนกันครับรูปร่างวันนี้สูสีครับ
พยายามจะเล่นงานบริเวณพับนอกพับในก่อนครับฮิโรโตชิแต่โอ้ยเจอแข้งขวาของยอดฟ้าเข้าไปแล้วศอกขวา
โอ้โหมีคอยมีศอกเติมตลอดครับยอดฟ้า เตะขวาสูงสูงกับศอกขวานี่อันตรายครับ
โอ้ใบหน้านั้น แดงไปด้วยพิษศอกของยอดฟ้าแล้วครับดูครับโอ้ย
ขวาหลุดเมื่อสักครู่มีซ้ายเติมโดนนะครับดูครับจังหวะมีศอกเหมือนกันครับ ฮิโรโตชิ
กะเอาทีเดียวอยู่เลยครับยอดฟ้านี่ครับเดินหน้า เจอจิ้มด้วยหมัดซ้ายขยับเข้าไปล็อกใน
โอ้โหวงในต้องบอกว่าไล่แขนดีครับ นักชกชาวญี่ปุ่นพยายามจะอัปเปอร์คัตขวา ยังดูจังหวะดูชั้นดูเชิงครับหมดยกแรกครับพักกันครู่เดียวครับ ขอท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวที Max Stadium pattaya ครับ
โอ้คู่แรกก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับ
โอ้ มีอะไรให้ลุ้นตลอดครับเปิดหัวของรายการวันนี้ครับกับ8 Max มวยไทยครับ
โดยเฉพาะลูกเตะขวาสูงของยอดฟ้านะครับแม่
ดูจังหวะยกแรกแม่นี่ครับหลุดโดนจิ้มขวาก่อนครับ แล้วก็เตะขวาถากไปถากมาอยู่แบบนี้ครับดูครับ
นี่ครับ กาดยังไม่ตกนะครับ
พอเก็บได้แล้วก็คืนด้วยหมัดครับ พยายามสาดอาวุธเนื้อเนื้อเน้นๆนะนี่ก็คือลาวเกิร์ลครับ สร้างสีสันให้เวที Max Stadium pattaya เป็นอย่างดีเช่นกันครับ
บนความดุดันยังมีความสวยงามอยู่นะครับแม่
อยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับเอาละครับที่สำคัญครับยังมีผู้สนับสนุนใจดีอย่างปุ๋ยไอโอนิกครับผลผลิตเกินคาดด้วยปุ๋ยฉลาดไอโอนิกปุ๋ยของคนไทยส่งออกมากกว่า 20 ประเทศทั่วโลกครับแผลแตกปุ๋ยไอโอนิกแจกทุกเข็มครับ
แตก อ้าวได้แจกหรือเปล่าเดี๋ยวก็รู้ครับเพราะยอดฟ้านั้นมีศอกขวาอยู่นะครับ
ต้องบอกว่าเวทีแห่งนี้ครับ ไม่มีสัปดาห์ไหนไม่แตกครับ ได้แจกทุกสัปดาห์ครับ
โอ้ ยอดฟ้าเล่นงานบริเวณก้านคออีกแล้วครับนี่ครับจ่อล่างก่อนทำลายจังหวะ
ตาจ้องเขม็งนี่ครับแม่มองล่างแต่เตะบนครับยอดฟ้า
โอ้ย
ดูครับวงในวู้ขวางหน้าแล้วตีครับ เริ่มทำได้ชัดเจนครับในช่วงต้นยก
ฮิโรโตชิก็ไม่หนีแล้วครับนี่ครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดฮุกขวา ลองแล้วเสียบขวาโอ้ยเป็นหมัดซ้ายแม่ดูครับฉวัดเฉวียนจริงๆครับ
โอ้แต่ยังเดินหน้าลุยต่อครับมีอาวุธเด็ดๆเหมือนกันครับฮิโรโตชิ มีสับเดินบ้างลุยบ้างถอยบ้างครับ แม่
แล้ว วงในนี่ฉลาดครับดูครับ ไม่ยอมให้ยอดฟ้านั้นตีได้ง่ายๆครับ
พอรู้ว่าไล่แขนเสียเปรียบกันลงเองโอ้เอาละครับขาอ่อนหรือเปล่าครับ
อ้าว อ้าว เป็นเรื่องเลยครับ
พยายามจะล้วงลำตัวคืนครับฮิโรโตชิดูวงในเสียบขวา
อ้าวอ้าว
โอ้ย
โอ้ย
จะปักศอกแต่โดน เข่าซ้ายครับนี่ครับแล้วก็ยัดด้วยขวายัดด้วยซ้าย
โอ้ย วิ่งเข้ามาเจอสวนเลยครับฮิโรโตชินั้นรออยู่แล้วครับ
โอ้ต้องบอกว่าหายากครับนักชกญี่ปุ่นที่เป็นมวยเข่าแทงได้สวยๆแบบนี้ฮะดูครับจังหวะเสียบยัดเข้าไปครับ
ระวังบนนี่แกมีล่างระวังล่างนี่แกมีบนครับฮิโรโตชิอ้าวแล้วมีลำตัวสลับแทงยอดฟ้าพยายามจะแก้นี่ครับศอกซ้ายของยอดฟ้า
ยังไม่แตกครับ แต่ต้องบอกว่าประมาทไม่ได้อยู่ครับดูครับนี่ครับกำลังจะเตือนเลยครับ
โอ้โห
มือตกนี่แข้งขวาสาดเข้าก้านคอเสมอครับ
หมายก้านคอแล้วครับยอดฟ้า ฮิโรโตชินี่ครับฮุกแม่มีฮุกมีเสยอัปคัต แล้วถอยออกมาโอ้ยเจอแข้งขวา
อ้าวเจาะไปที่พับในโอ้ยศอกจังหวะเฉวียงจริงครับทางด้านยอดฟ้า
อ้าวโดนต่อโดนครับศอก อ้าวศอกซ้ายเจอศอกซ้ายศอกขวามา
โอ้ยเอาเลยครับศอกซ้ายโดนแข้งซ้ายไปอีกครับ พยายามจะใช้เหลี่ยมตัวยอดฟ้า
โอ้มันจริงๆครับต่อยลำตัวต่อยใบหน้ามาแล้วครับมาเป็นชุดแล้วแทง
โอ้ยยอดฟ้าครับต้องบอกว่าหลายขนาดแล้วครับตอนนี้หมัดเท้าเขาเอ้ากำปั้น
โอ้ย อ้าวโอ้ย อ้าว
รัวไปจนโอ้ย
โอ้ย ตาลอยเลยครับเจอชุดนี้เข้าไปตาลอย
โอ้
โอ้ยังแต่ยังมีสวน
แม่เอียงไปเอียงมาครับยังกัดฟัน โอ้เอาดูครับสับศอกแม่สวนคืนด้วยแข้ง
โอ
โอ้
้
ยังมีเหลี่ยมตัวครับ โอ้คู่แรกก็มันแล้วครับ
โอ
อ้าวหมดยกซะก่อนครับ
้ยสนุกจริงๆครับ
ยังอยู่กับ8 Max มวยไทยครับคู่เปิดหูของรายการระหว่างนักชกไทยครับยอดฟ้าชอชนาทิพย์กับฮิโรโตชิมูราตาจากประเทศญี่ปุ่นครับนักชกจากสังกัดเข้มมวยไทยยิมครับต้องบอกว่าโอ้
โอ้
คู่แรกก็มันแล้วครับ
มันจริงๆครับ
ตอนนี้เด่นชัยชอชนาทิพย์นี่ติวเข้มมุมแดงแล้วครับ
คำจำกัดความสั้นๆของ8แม็ก muaythai มาดูครับนี่ครับเข่าแล้วก็ต่อยลำตัวแล้วต่อยใบหน้าแล้วเสียบด้วยซ้ายครับโอ้มาเป็นชุดเลยครับ
ต้องบอกว่าสะสมครับเพราะว่าจังหวะเสียบในของฮิโรโตชิเนี่ยแต่ละดอกนี่ก็ยัดดูครับจังหวะเมาครับมีบนมีล่างโอ้ยกันไม่ถูกครับ
โอ้ย นี่ครับภาษามวยที่บอกว่า หน้าสะบัดเหมือนลำตัดแม่ประยูนดูได้เลยครับ
แบบนี้เลยครับมีช่วงเวลาเพียงวินาทีไม่กี่วินาทีนะครับตาลอยเหมือนกันนะครับยอดฟ้า
โอ้ เอาละครับยกที่3 นาทีที่เหลือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ เกมจะออกมายังไงมาดูครับยอดฟ้าจะพลิกสถานการณ์ได้อย่างไรครับ
คู่นี้ดูเหมือนจะจองโบนัสแล้วก็ซุปเปอร์โบนัสแล้วครับตั้งแต่คู่แรก
อ้าว โอ้ยเอาเจอหมัดอ้าวมีศอกสวนแล้วมีแข้งโอ้้ยอ้าวโอ้ยกรรมการต้องนับเลยครับดูครับนะ
โอ โอ้จิ้มซ้ายสั้นๆครับ
โอ
จัดเข้าไปเต็มๆไปหาเอาแล้วครับดูครับวินาทีทองครับ
้ เอา
ปิดจ็อบปิดเกมได้ไหมเด้งตี
ตี เอา
อ้าวฟื้นไหมครับทางด้านยอดฟ้า
โอ้
โอ้ยพยายามโอ้ยแม่คอยสวนด้วยศอกครับ
โอ้ย แกเอากะเอาทีเดียวอยู่เหมือนกันและมีหมัดเสริมครับยอดฟ้ามาแล้วครับพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าปักหลักแรกเลยครับโอ้ย
อ้าวมีสเปซสปะเหมือนกันครับ ฮิโรโตชิโอ้ยชิงออกก่อนกำปั้น
เอาโดนต่อโดนใครจะทนได้
ฮิโรโตชิพยายามชิงหมัดออกก่อนนะครับชิงออกก่อนเลยครับโอ้แต่จังหวะสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้ครับเข่าซ้ายของยอดฟ้าเดินเข้าไปโดนศอกโอ้โหแลกกันแล้วครับตอนนี้
โอ้ เอา โอ้ย เอาอย่างนี้สนุกเลยครับดูครับ เอาเดือดเร้าใจมีทีมเอาแล้วโหนตัวขึ้นไปโอ้ทำได้ยอดเยี่ยมเลยครับยอดฟ้า
จะโอ้ยอ้าวแต่จะแก้เกมได้มีศอกเมาอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ยอดฟ้าโดนตัดลำตัวโอ้โหยืนซด
โอ้หมัดมา
แลกหมัดจิ้มหมัดอ้าวหมัดกับแข้ง
เอา เปลี่ยนเข้ามา โอ้ดูครับยอดฟ้า
โอ้ กระพริบตาไม่ได้จริงๆครับสำหรับคู่นี้พยายามเดินหน้าลุยฮิโรโตชิดักต่อยหมัดอ้าวแข้งซ้าย
โอ้ยเอาเล่นงานบริเวณลำตัวครับยอดฟ้ามา
ฮิโรโตชิแม่ โอ้ไปเสียงลูกคาราวาฮ่องเต้ทีเดียวครับแต่ได้นับเอาแล้วครับดูกันครับ นับเสียเพียงแค่แต้มเดียวนะครับต้องบอกมีอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
เอา โอ้ เอาพยายามจะลุยเอาคืนครับยอดฟ้าจิ้มขวาแล้วเบียดเข้าไปแทงซ้าย
โอ้แกดูเหมือนจะหมดแต่แกก็ยังลุยต่อเนื่องครับและทำได้ดีด้วยครับยอดฟ้าวางแข้งซ้ายดักเอาไว้ครับฮิโรโตชิพยายามดันค้ำจะออกหมัดออกศอกไม่ถนัดครับ ดูครับ
เอา โอ้แล้วขวางเลยครับ
ขวางหน้าโอ้ย
แกขวางแล้วแกจิ้มเลยครับ
มาเลยครับ
ยอดฟ้ายังเบียดเข้าหาเอา
ยังมีเวลาอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ จับได้ยอดฟ้า แแต่งตัวช้าไปครับ
โอ้ นี่ครับยังคงเดินต่อโอ้ยเรียบร้อยเลยครับจังหวะบวก
โอ้ย
ไม่ต้องสืบเลยครับดอกนี้
โอ้โหขาพับครับโอ้ตอนนี้ หลับครับ
โอ้ย
โอ้โหตอนนี้ทีมงานก็ต้อง
หลับเลยครับ
เร่งปฐมพยาบาลอย่างหนักครับหมอคณิต
โอ้ย
โอ้ ตาค้างเลยครับหลับเลยครับนี่คือหลับจริงๆครับ
เพราะ2แรงบวกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพช้าๆนะครับโอ้ย
โอ้นี่เลยครับ
นี่ครับ แลกกันสนุกจริงๆครับ
ดูครับนี่คือจังหวะแรกครับ
แล้วโดนก่อนครับ โอ
โอ้ย
้ย ดูครับ ปุ่ม
จิ้มซ้าย
จิ้มซ้ายสั้นๆแต่โดนกระโดงคางพอดีครับจุดสลบเลยครับ
ดูครับเดี๋ยวดูครับจังหวะไหนครับพยายามถีบดักเอาไว้แม่บาทาลูกพับเกี่ยวครับลูกนี้ครับ
โอ้ แล้วลูกนี้ครับสวยเหลือเกินครับแล้วนี่ครับจังหวะวิ่งเข้าไปชนหมัดซ้ายเลยครับจังหวะบวกศอกซ้าย นี่ครับ
โอ้โห
หมัดถึงก่อนศอกครับ
ดูครับขา
โอ้ย
แม่ขาพับไปเลยครับนี่แหละครับคือความมันแบบฉบับของความมันกับ8 Max มวยไทยคู่แรกโอ้โหเล้าใจจริงๆครับ โอ้แต่ตอนนี้ต้องให้เวลาทางด้านในแพทย์สนามครับ ดูแลนักมวยก่อนครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับเรามีทีมแพทย์ที่ต้องบอกว่าเป็นมืออาชีพนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวลุ้นกันครับโบนัสแล้วก็ซุปเปอร์โบนัส
คุณผู้ชมครับ มวยคู่แรกก็น็อกเอาท์กันแล้วครับเดี๋ยวผมไปถามผู้ชมใน stadium มันดีกว่ามันไหมครับพี่น้อง สุดยอดจริงครับที่ Max มวยไทยเรายังมีอีก 6 คู่ให้ได้มันสะใจกันแบบนี้ครับเอาละครับก่อนอื่นเราไปลุ้นรางวัลโบนัสและซุปเปอร์โบนัสสนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมนราคาเพื่อคนไทยคุณภาพเต็ม max กันก่อนครับ Ladies and gentlemen, it's time for bonus round. Super bonus ทั้งคู่ครับรับไปเลยคนละ 10,000 บาท และผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับ And the winner by way of knockout, blue corner, Hirotoshi Murata from Japan. คุณผู้ชมครับคู่หน้าไทยปะทะฝรั่งเศส Next fight Thailand versus France นี่แหละครับศึกมวยไทยความมันระดับโลกบาท Max มวยไทย